อ่ะวันนี้ผมจะมาหา Easter egg กันนะครับ ที่นี่เข้าได้ครับ ดูกันจึ๊กอ่ะ อ่ะ นะครับ ที่เดียวผม ผมอยากลองเข้าแบบก็ใช้จึ๊กอ่ะ จะเข้าได้นะครับ เปิดประตู เปิดประตูแล้วเข้า ดิฟนะครับ ต้องใช้ฝั่งนี้เข้านะครับ เข้าได้ง่ายเลยครับ นี่นะครับมีนี่ครับ โอ้ยทุกคนมีนะครับผม Easter egg อันต่อไปนะครับผม อยู่ที่ภูเขานะครับผม ไปนะครับ อยู่ตรง นี้ครับผม อยู่ตรง นี้นะครับ เนี่ยครับ อยู่แถวนี้นะครับ ครับครับ อาจจะมีคนโผล่มานะครับซึ่งผมจะทำเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สองนะครับ แงวโอ้โห รถดิฟเลยแมวโอ้โห รถดิฟอย่างสวยครับตึ้ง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 นี่เขาว่ากันว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่แถวเขาตรงนี้เหรอ ดูซิว่าจะไปถึงหรือเปล่านะครับถ้าไปถึง ได้เลยนะเฮ้ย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  รถไม่เอานะถ้ารถตกเนี่ย ไหนนะไหนนะไม่เห็นมี เอา สรุปว่าเอ้ย น่าจะไปน่าจะแถวๆนั้นนะครับผม ผมลงไปดูนะ ไม่มีนะครับผม อ่ะ Easter egg อันต่อไปนะครับอยู่ข้างหน้านะครับ อยู่ตรงอ่ะ รถถึงกับจึ้ง Easter egg อันต่อไป ตรงนี้นะครับผมอยู่ตรงพุ่มไม้นะครับ ขวานยักษ์ที่ไททันเขา เอามาครับผมเอาไว้นะครับไททันที่สาบสูญหายไปนะครับเอามาทิ้งเอาไว้นะครับ อ่ะดูชัดๆหน่อย เราต้องดูชัดๆนะครับผมใช้มุมกล้องก็ได้ครับ นี่นะครับทุกคนนี่นะครับขวานยักษ์นะครับผม นะครับขวานยักษ์นะครับผม ขวานยักษ์ครับ มีคนเข้ามาแจ้งกับเราแล้วนะ นี่ครับผม อ้าวรถหายเฮ้ย นี่แหละครับที่ใช้ ผีสิงครับหายไปหายมาครับผมอยู่ด้วยอยู่ดีก็กลับมาครับ อ่ะผมจะลองใช้สูตรนะครับอย่างที่เขาว่ากันนะครับ ชั่ว สูตรนี้ครับ D A Y Day นะครับผมก็จะกลายเป็นตอนเช้านะครับผม ก็อีกที่หนึ่งนะครับผม ปล่อยตัดไปเลยครับ เขาขึ้นยากครับผมถ้าลงมาเขานี่ความเร็วจะเพิ่มขึ้นยัง อะ เฮ้อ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 นะครับผมรถผมคว่ำนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ผมจะแถมให้ ให้นะครับผม ถ้าใครอยากดูเพิ่มอีกนะครับ รออีกรอพรุ่งนี้นะครับผมถ้าอยากจะดูนะครับผม อีกที่หนึ่งนะครับผม ผมแถมให้อีกที่หนึ่ง อยู่ใกล้ๆเราเลยครับอยู่ใกล้ๆกับยิมมา ใช่เปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม แต่ผมว่าอยู่ใกล้ๆยิมนะครับผม ว่าแต่ตัดไปเลยแหม แต่ตัดดีจริงๆว้าวอ่ะตรงนี้นะครับผมจะมีเอเลี่ยนนะครับแต่ต้องเป็นแบบ แบบว่าเบต้าสิบเอ็ดนะครับแบบไม่มีหิมะนะครับแบบถ้าเป็นแบบแบบนี้จะไม่มีนะครับผม ชิมชิมนี่มาใกล้ๆกับบ้านที่พวกเราต้องทำภารกิจนะครับ จะมีเสียงเพลงอย่างนี้ครับตึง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  ไม่ ไม่ทันไม่ทัน นี่ครับด่านนี้ครับที่ผมไม่ชอบนะครับ อ่ะผมจะเข้าเกมใหม่ค่ะ นี่อ๋อเข้าเกม อ๋อเข้าเกมใหม่ครับผมไม่ชอบนะครับผม เมื่อกี้นี้ผมเดิน เดินผ่านแค่แวบเดียวครับผมผมก็โดน อืมเอารถสามล้อนะครับไป กลับมาตรง ตรงอืม ข้างบ้าน ชิบชิมนี่ลองเลี้ยวมาครับ โอ๊ย ถ้าอยากจะไปดูเพิ่มอีกนะครับผมรอพรุ่งนี้นะครับผม โอ๊ย บอกเลยครับผมอันนี้ผมก็ชอบนะครับ มันโอ้ย ลุยไปเลยครับขโมยรถไปเลยนะครับ ผมไม่ชอบรถสามล้อครับขับยาก รถสามล้อเขาขับยากครับโอ้ยขับยากแล้วก็อย่างนี้นะครับ เพราะว่าขับยากปุ๊บนะรถเลย นี่ครับบ้านหลังนี้เลยนะครับผม ให้พวกเรามาจอดชิดได้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมจะมีไก่นะครับ ก็แกรกก็แกรกนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นะครับ ยังมีไก่อีอีกอยู่นะครับผมคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับแล้วค่อยมาต่อ อี พี สองครับผมอ่ะออกงานครับ แล้วก็มาต่อกัน อี พี สองครับผม คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม ชื่อ ยิงเหรอ ลองเข้าไปหน่อยสิ แล้วผมจะบอกไปนะครับผม ที่ผมมาเล่นเกมนี้ครับเพราะว่า ช่องผมดูสองช่องอยู่ครับช่อง Thanks for Watching กับช่องของไอช่องโปรเจกต์เกมเออไม่ใช่ครับช่องอะไรนะ อ่าเอจิโปนะครับผมนี่แหละครับช่องนั้นเอ๊ะตรงนี้ดันได้แล้ว นี่แหละครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ช่อง Thanks for Watching นี่เป็นช่องดังครับที่ผมโหลด Roblox เพราะว่า ช่อง Thanks for Watching เขาเล่น Roblox ด้วยครับผมคลิปนี้ แค่นี้เลยนะครับบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวค่อยต่อกัน อี พี สองครับ